สวัสดีค่ะเบลนะคะ ก็วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง QoQo Box ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ ก็คือวันนี้เป็นกล่องที่2ของเบลแล้วแหละ เพราะว่าสมัครตั้งแต่เดือนที่แล้วนะ วันนี้ได้โอกาสดีเพิ่งได้รับของจากไปรษณีย์เดี๋ยวจะเปิดให้ชมกัน นี่ยังไม่ได้ดูเลยนะว่าข้างในมีอะไรบ้าง เปิดกันสดๆเลยนะ พอเปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอกับเจ้ากล่องสีส้ม ลายๆเขียวๆส้มๆข้างใน เดี๋ยวเทออกมาก่อน นี่ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สีส้มสดใสเลยเนาะ อันนี้เขาจะมีรูให้เราดัน นี่ดันออกมา หรือจะใช้มือดึงก็ได้ เราใช้สองมือช่วยนะ พอดีมาใช้มือหนึ่งถ่ายวิดีโออยู่เนาะ เปิดออกมานะคะ ก็จะเจอกับ เดี๋ยวนะ ขออนุญาต พอเปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะเป็น แบบนี้ เขาจะมีกระดาษ เป็นเหมือนกระดาษ อะไรอะกระดาษว่าวเหรอ ห่อให้อยู่ชั้นหนึ่ง เดี๋ยวจะลองแกะพร้อมๆกันเลย เพราะเบลไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรเหมือนกัน <laughs> แกะแล้วนะ เขาห่อมาอย่างนี้ก็ดู น่ารักดีนะจริงๆแล้ว แต่ก็แอบเปลืองวัสดุเนาะ เห็นนะคะ เอาขาดไปแล้ว <laughs> เปิดออกมา ก็จะเจอกับการ์ด เขาจะมีเขียนชื่อ ของเราไว้ตรงนี้ด้วยเนาะ เป็นเหมือนแบบ personal card นะคะ เขียนอะไรเนี่ย อ๋อ สวัสดีวันสงกรานต์ โอเค ข้างหลังการ์ดนะคะ ก็ จะมีข้อมูล ของ ตัวอย่างที่เราได้ Butter Hand Cream เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าของ sample ที่ได้จะมีอะไรบ้างนะคะ โอ้ ห่อมาอีกหนึ่งชั้น <laughs> ก็เดี๋ยวเปิดเลยเนาะ พอเปิด กระดาษสีม่วงๆตะกี้ออกมาแล้วนะคะ ข้างในก็จะมีของอยู่ประมาณนี้ เดือนนี้รู้สึกว่า ได้ของชิ้นใหญ่มาซะด้วย อันแรก นี้อะไรวะ เป็น hand cream ใช่ไหม ต้องดูในใบ ในใบนี้เขาก็จะบอกรายละเอียดเอาไว้ว่ามันมีอะไรบ้าง และมันใช้อย่างไร อ๋อ อันนี้มันคือ hand cream นั่นแหละ อันต่อมานะคะ นี่ของเอิบ เป็น อ๋อ ในใบเขาบอกว่ามันเป็น gel body scrub นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคูปอง ส่วนลด 500 บาทสำหรับมาสก์ ของ แอน เซโมแนงหรือเปล่าอานเซโมแนง เหรอ อ่านไม่ถูกเหมือนกัน เดี๋ยวขออ่านในนี้ก่อน น่าจะมีเขียนไว้ อ่านว่าอานเซโมแนงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมาร์ค ที่อลังการนิดนึง ฟึบ เฮ้อเยอะ เดี๋ยวเราค่อยมาดู detail อีกทีนึง แล้วก็ นี่ขวดนี้ อะไรวะ ของ Skin Exercise มันคือ Mild Facial Cleanser นะคะ <laughs> แล้วก็อันนี้หลอดเบอร์เริ่มเลย มันคือ Perfume Body Cream ก็เป็นครีมน้ำหอม ของคุณอ้ำ Sexy Me นั่นเอง อันนี้เป็น เวอร์ชั่นแบบ full size 150 มิลลิลิตร นี่เดี๋ยวต้องดูใน detail เขา จริงด้วย อันนี้เป็น full size นะคะ ก็เดือนนี้สรุปว่าก็ได้ของมาทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ ของเดือนที่แล้วยังใช้ไม่หมดเลย <laughs> ดองไว้อยู่นะ ในนี้เขาก็จะมีบอก detail ไว้ครบเลย ทั้งแบบ ปริมาตรราคา ปริมาตรไม่ใช่สิ ในนี้เขาก็จะบอกไว้หมดเลยนะคะ ในเรื่องของ ราคาเต็มกับแบบ full size ว่าเขาขายในปริมาตรเท่าไหร่นะ เผื่อว่าเราสนใจใช่ไหมเราก็อาจจะไป มีข้อมูลแล้วก็ไปซื้อได้ ตัวเต็มนะ และในนี้มันก็ยังมี สติกเกอร์อันนี้มาให้ ซึ่งเบลไปดูในแฟนเพจเขาบอกว่าอันเนี้ยเอาไว้ติดหน้ากล่อง คือสมมุติเราได้กล่อง QoQo Box มาหลายๆอันแล้วใช่ไหมคะ เราก็อาจจะเอามาวางซ้อน stack ขึ้นไปเป็นเหมือนเป็นตู้ลิ้นชักเล็กๆ เอาไว้เก็บของกระจุกกระจิก แล้วก็เอาสติกเกอร์เนี่ย แปะไว้ข้างหน้า อย่างนี้ แปะตรงนี้ แล้วก็เขียนว่าชั้นนี้เราเก็บอะไรอะไรอย่างนี้ ก็ดูเป็นไอเดียที่น่ารักดีเนาะ แต่ประเด็นคือแอบเห็นว่า กล่องเบลพังแล้ว <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าของข้างในมันหนักแล้วมันก็ใหญ่นะคะ แต่ก็โอเค ถือว่า ไม่เป็นปัญหา ก็อันนี้ก็เป็น QoQo Box ของเบลในเดือน เมษายนนะคะ ก็ถ้าเกิดชอบกันหรือมีข้อสงสัยสอบถามอะไรไง ก็เข้าไปคุยกันได้ในแฟนเพจเบลนะคะ ยังไงวันนี้คงต้องไปแล้ว อ๋อขอ พูดอีกนิดนึง คืออันนี้เบลไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆจาก QoQo Box นะคะ อันนี้เป็นความ ตื่นเต้นส่วนตัวจริงๆ เพราะ รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นยี่ห้อแรกที่เป็น เขาเรียกว่า sample box นะ ที่เข้ามาในเมืองไทยเป็นอันแรกในตอนนี้เท่าที่รู้นะคะ พอรู้ปุ๊บเราก็เลยรีบสมัครเลยในเดือนที่แล้วเนาะ ก็ถ้าชอบหรือว่ายังไงก็ลองคุยกันได้นะคะในแฟนเพจ